สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ มีบอร์ดตัวบนนะเป็นของ Air Inverter สังเกตรุ่นนี้จะไม่เหมือนกับ2รุ่นที่แล้วก็คือ2รุ่นที่แล้วนี้เขาจะมีสายเสียบตรงนี้เป็นลาย L กับ N และสาย F1 F2 ตัวเก่าก็จะมีแค่3สาย ก็คือ1 2 3 4 แล้วก็กาว อันนี้มี1 2 3 4 แล้วก็กาวมาจับที่ตัวถังนะ อันนี้เป็น IC Controller ของบอร์ดแผง Air Inverter นะ และตรงนี้เป็นชุด Switching PSU เขา ส่วนตรงนี้จะเป็น IC IO เขา ทีนี้เรามาลองดูว่า เจ้าปีศาจเนี่ย ยังเก่งเหมือนเดิมไหม ถ้าไปเจอ รุ่น4สายคือมี L กับ N แล้วก็สาย Data 2 เส้นเนี่ย เขายังทำงานได้ไหม เอาครับมาลองกัน สังเกตตรงนี้ไว้นะ นี่คีบเข้าไป อันที่หนึ่ง อันนี้คีบเข้าไปอันที่สอง ตอนนี้คีบเรียบร้อยแล้วไฟยังไม่ได้จ่ายเข้านะ ยังอยู่ที่0 โวลต์อยู่ เอาละ จ่ายไฟแล้วนะ ลองปีดมาแล้ว Power on Self Test เข้ามาแล้ว เราต้องการดูแค่ Power on Self Test เท่านั้นแหละ ถ้าทำงานได้ PMS เขาก็จะทำงานได้สมบูรณ์ เครื่องเหล่านี้รุ่นใหม่ เกือบทุกเครื่องนะ เขาจะมี IC Controller ตัวนี้ เขาจะมี PMS ภายในและ มี Power on Self Test อยู่ภายในแต่เขาไม่ค่อยบอกกัน ถ้าบอกแล้วจะทำเครื่องมือทดสอบง่าย เขาไม่ค่อยบอกกัน เหตุที่ Power on Self Test ตัวนี้กระพริบนะ เพราะว่า อุปกรณ์ยังไม่ได้ต่อ อุปกรณ์ภายในนะยังขาดอยู่แต่เขาบอกได้ว่า IC Power on Self Test ตัวนี้ทำงานได้แล้ว และมีการตรวจสอบได้ปกติ สังเกตนะ ใช้แค่เจ้าเครื่องมือปีศาจตัวนี้ สำหรับบอร์ด สำหรับบอร์ดของ Air Inverter ตัวบนนะ นี่ตัวบนตัวในห้องนะ ไม่มี IC IPM นะ ถ้ามี IC IPM เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งอันนั้นต้องใช้เครื่องตรวจสอบพิเศษขนาดที่มีโปรแกรม Power On Self Test อยู่แล้ว และ PMS อยู่แล้ว แต่เจ้าปีศาจหนึ่งนี้เขาทำไม่ได้ ต้องให้พี่เขาทำนะ อ้าวลองปิดลองเปิดดูนะ เอาละเปิดแล้วท่านผู้ชมสังเกตเห็นตรงนี้ไหมนี่นะ อาจจะมองไม่ชัด มาละ ตอนนี้ดวงนี้ติดแล้ว อาจจะมองไม่ชัด เดี๋ยวผู้เฒ่าขอปิดไฟก่อนนะ เอาละพอเห็นแล้วทีนี้ เริ่มเปิดเลยอ้าว power on มาแล้ว ตัวนี้เป็น power on self test คือตรวจสอบสถานะอุปกรณ์ทั้งหมดนะ เขาจะใช้รันสักพักหนึ่งเสร็จแล้วก็เขาจะฟ้องมา ฟ้องละ หลายปี๊ดเลยล่ะ เนี่ยโค้ดจะออกมาแล้วว่า error อยู่แต่การ error นี่คือว่ายังไม่ได้เสียบ component หรืออุปกรณ์ประกอบเขานะ อุปกรณ์ประกอบเขายังไม่ครบ เพราะฉะนั้น power on self test เขาจะกระพริบให้รู้ว่ายังไม่สมบูรณ์เท่านั้นแหละแต่เจ้าตัวบอร์ดตัวนี้ใช้ได้ดีอยู่นะ สังเกตดูนะ มันมีตัวเสียบด้านเข้าเนี่ย LN แล้วก็ F1 F2 นะ F1 F2 ก็คือสัญญาณ Data Link กับเจ้าตัวล่าง ตัวล่างข้างนอกก็คือคอยร้อน ส่วนแผงบอร์ดนี้ก็คือคอยเย็น ส่วน IC IPM ตัวนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอของจริงก่อนนะ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ แค่ power on self test ตัวนี้ทำงานได้ถือว่าบอร์ดนี้ผ่านละเอาละเพื่อความสบายใจเดี๋ยวผู้เฒ่าจะยกให้ดูนะว่าไม่มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ นี่ผู้เฒ่ายกขึ้นเลยนะ ดูด้านใต้ ไม่มีอะไรนะ สายพวกนี้ก็ไม่ได้ไปเสียบกับอะไร ปล่อยไว้เฉยๆลอยไว้เฉยๆนะอ้าวดูด้านใต้กัน ด้านใต้ไม่มีอะไร สำหรับบอร์ดนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่า เขาตรวจสอบมาถึง power on self test ได้ก็คือผ่านการทำงานผ่านละ อ้าวเปิดปึ๊บ เดี๋ยวนะถ้าขึ้น power on self test ได้ปุ๊บผู้เฒ่าหยุดแล้วนะแผ่นนี้เพราะว่าถือว่าแผ่นนี้ปกติแล้ว ถ้ามีการซ่อมอะไรก็เสร็จละ เขาใช้เวลาสแกนอยู่สักแป๊บหนึ่ง มาละนี่ละ เขาฟ้องแล้วว่าอุปกรณ์ไม่ครบ เอาละสำหรับบอร์ดนี้ก็พอแค่นี้ได้ก่อนนะ เพราะว่า บอร์ดถือว่าดีแล้ว power on self test ก็ทำงานได้ เอาละมาต่อกันนะครับ นี่คือตัวด้านใต้ของแอร์นะ เป็นด้าน บอร์ดใต้เขาอะบอร์ดตัวล่าง บอร์ดตัวล่างนี้เป็นของอินเวอร์เตอร์นะ สังเกตดูว่าบอร์ดบนบอร์ดล่างต่างกันตรงไหนต่างกันตรงนี้ครับ ตรงที่ว่าถ้าเป็นบอร์ดล่าง เขาใช้ขับคอมเพรสเซอร์เนี่ย เขาจะมีที่ระบายความร้อนของ IC IPM บริเวณนี้นะ เป็นของ IC IPM และนี่คือตัวจริงของ IC IPM ตัวจริงเขาเป็นอย่างนี้นะ นี่คือ IC ตัวจริง นี่คือ IC IPM ตัวจริงนะ ของบอร์ดอินเวอร์เตอร์พวกนี้ ตัวล่างตัวนอก หรือตู้เย็นเขาก็จะใช้แบบนี้ คล้ายๆกัน นะ เอาละเดี๋ยวผู้เฒ่าจะให้ดูขามันนะ ขามันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ขาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนมากจะทุกขานี่จะคล้ายๆกันนะ ขาจะเป็นแบบนี้ นี่คือขาด้าน in ของเขา ด้าน input ของเขานะ นี่คือขาด้าน YUVW YUV W หรือ W นะ ด้านนี้ เอาละ ผมมองออกแล้วนะ นี่คือ IC IPM นะ ตัวนี้คือ IC IPM ไว้สำหรับขับคอมเพรสเซอร์ พวกที่เป็นมอเตอร์ทั้งหลาย เขาจะใช้ IC พวกนี้นะ โอเค ส่วนเบอร์เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะแต่ละเครื่องใช้ต่างรุ่นต่างเบอร์กันนะ เอาละอันนี้ออกก่อน ทีนี้ เรามาดูด้าน ไฟเข้ากันนะ นี่คือด้านไฟเข้ากันนะ สังเกตดูจะมี L กับ N เข้าตรงนี้ แล้วก็ 3 นี่คือ control เป็นรุ่น 3 สายนะ ส่วนสายดินนี้เราไม่พูดถึงนะ เพราะยังไงก็ต่อสายดินธรรมดา แต่สายที่เข้าเขาจะมี 3 สายนะ ที่เราทดสอบแค่ 1 กับ 2 นะ 2 สาย 3 เราไม่ต่อ เราปล่อยว่างไว้ นี่คือบอร์ดด้านล่างเป็นของ Air Inverter นะ สังเกตดูว่า IC ตัวนี้เป็น IC Controller เขาจะมีหลอดไฟแสดงสถานะให้ด้วย หลอดไฟนี้ถือว่าเป็นหลอดไฟที่ใช้ทดสอบนะ ถ้าหลอดไฟตรงนี้ติดหมายความว่า TMS และ POST Power on Self Test กับ Power Management System เขาทำงานถูกต้องแล้ว เอาเรามาดูกัน ผู้เฒ่าจะลองใช้เจ้าตัว ปีศาจหนึ่งนี้ต่อดูนะจ่ายไฟเข้านะ ตอนนี้ผู้เฒ่าใช้สายไฟต่อมาอย่างนี้ละ ใช้สายไฟต่อมาอย่างนี้นะสองเส้นนะ เอาละ เส้นนี้ไม่เกี่ยว เส้นนี้ไม่เกี่ยวนะเป็นวัดอุณหภูมิเขา นี่ก็วัดอุณหภูมินะไม่เกี่ยว มีแค่สายไฟเส้นนี้นะที่สำคัญอยู่นะ คือสายไฟเส้นนี้ไฟเข้า LN นะ แต่ ผู้เฒ่ายังไม่ได้เสียบไฟนะ นี่คือหัวปลั๊กนะหัวปลั๊กที่จะมาต่อตรงนี้ มันคือของสายเส้นนี้นะไฟเข้า LN เนี่ยใช้หัวปลั๊กแทนเที่ยวนี้ เพราะว่าเขาใหญ่ ตัวนี้เป็น stepping motor นะเป็น stepping motor ใช้ควบคุมวาล์วน้ำยานะ ระดับ 1 2 3 ก็แล้วแต่เขานะ ได้หลายระดับ ไว้ปิดเปิดน้ำยารูเล็กรูใหญ่นะ stepping motor เขาเรียก สาย2เส้นนี้ ไปเข้าปั๊ม transformer นะ หรือ PFC ละ นะจะไปเข้าปั๊ม transformer หรือ PFC เอาเจ้าเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิมาตรงนี้ก่อน เขาจะมีอยู่3เส้นนะตัววัดอุณหภูมิ เรามาวางแถวนี้ก่อน โอเค แล้วตัวนี้จะไปเข้ากับพัดลมนะ พัดลมระบายความร้อนของเจ้าตัวล่าง ตรงนี้ จะเป็น switching ของเขานะ switching PSU เอาละเดี๋ยวจ่ายไฟเข้าเลยนะ เพราะตอนนี้สามารถจ่ายไฟเข้านี้ได้แล้ว นะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะ ให้สังเกตจุดนี้นะ จุดเนี้ย จุดนี้เป็นสำคัญนะ แล้วก็จุดที่2คือจุดนี้ ตอนนี้ไฟ0 โวลต์อยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไฟจากเจ้าปีศาจน้อยตัวนี้ เอาสายเข้ามาเสียบแทนตรงนี้นะ ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องเสียบปลั๊ก220นะ เอาละ เปิดดูตอนนี้เลย อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ครบนะ ต่อยังไม่ครบ เพราะแค่นี้เขาก็ทำงานได้ละ ถ้าปกตินะ แต่ เจ้าตัวนี้คิดว่าน่าจะยากนะ เพราะว่า capacitor เขาก็ตัวใหญ่ แล้วก็ระบบ IPM เขาก็ยักษ์ เพราะฉะนั้นการ test กับเจ้าตัวเล็กตัวนี้อาจจะไม่ผ่าน แต่ผู้เฒ่ามีวิธี เดี๋ยวนะมาดูชัดๆนะ เอาละเปิดละ ปรากฏว่ารีเลย์ดีดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย ตอนนี้นะรีเลย์ดีดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย แต่ ไฟ power on self test ไม่ขึ้นและ ไฟตรงนี้สังเกตนะกระพริบตลอดเลย ไม่นิ่ง เพราะว่า เจ้าตัวนี้ไม่สามารถจ่ายไฟมาเลี้ยงกับเจ้าตัวล่างนี้ได้บอร์ดอินเวอร์เตอร์ตัวล่างเนี่ย เพราะเขามี IC IPM อยู่นะ นี่คือที่อยู่ของ IC IPM นะ เราจะเห็นน็อตขันเนี้ยด้านใต้เขาเป็นระบายความร้อน เอาละในเมื่อเขาเอาไม่อยู่ต้องเรียกพี่เขามาละ เรียกพี่เขามาช่วยแล้วนะครับ ทีนี้ผู้เฒ่าจะพาพี่เขามาช่วยแล้วนะ ต้องเคลียร์พื้นที่นิดนึง เอามาดูหน้าตาของพี่เขาก่อน ตัวนี้ผู้เฒ่าออกก่อนนะ นี่คือภาพพี่ใหญ่ของเจ้าปีศาจน้อย เป็นปีศาจ2อะนะ 2-2 น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เขาทำงานที่ PMS และ Power on Safe Test เหมือนกันนะ มี High สูงและ Higher สูงกว่า พลังงานเขาจะสูงกว่าเจ้าปีศาจน้อยนี้เยอะมาก นะลองเปิดดูดิ นะ เปิดตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม เขาจะบอกรายละเอียดต่างๆก็เยอะมากเหมือนกัน เดี๋ยวปิดก่อนนะ จะเห็นว่าเจ้าตัวนี้โตกว่า ปีศาจน้อยนี่เยอะมาก นี่เจ้าปีศาจน้อยนะ หมายความว่าปีศาจน้อยไม่สามารถใช้ตรวจสอบกับแผงอินเวอร์เตอร์ตัวล่างได้ ต้องให้รุ่นพี่เขามานะ นี่คือรุ่นพี่เขา เอาละตอนนี้ พี่ใหญ่ของเขาพร้อมแล้ว และบอร์ด อินเวอร์เตอร์ตัวล่างก็พร้อมแล้วที่จะ test นะ ผู้เฒ่าจะปิดไฟหน่อยนะ จะได้เห็นหลอดไฟหลอดนี้ และรายละเอียดตรงนี้นะ เอาละปิดไฟแล้วนะ พอมองเห็นนะ ผู้เฒ่าจะเปิดแล้วนะ ปึ๊บ มาแล้ว Power on Self Test นี่คือหลอด Power on Self Test เขาเริ่มทำงานแล้วไม้จะส่งโค้ดแล้ว หมายความว่า บอร์ดนี้ ค่อนข้างจะ ปกติ นะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ปกติ เพราะ Power on Self Test เขาทำงานแล้ว PMS เขาก็ทำงานแล้ว สังเกตดูช่วงนี้เขากินไฟอยู่ประมาณ 3.8 วัตต์เท่านั้นเอง นี่นะ ใช้เครื่องตัวนี้เป็นตัวทดสอบ เป็นรุ่นพี่ของไอ้เจ้าตัวนี้นะ อันนี้รุ่นลูกรุ่นหลานเขา อันนี้ตัวใหญ่เป็นรุ่นพี่เขาเลย ถ้าปกติ Power on Self Test เนี่ยมีหลอดไฟกระพริบบอกโค้ดอย่างนี้หมายความว่า ส่วนมากจะสมบูรณ์แล้วนะ บอร์ดพวกนี้จะไม่เสียละ เพียงแต่ว่าเซ็นเซอร์หลายจุดยังไม่ได้ต่อนะ พัดลมระบายความร้อนตัวล่างก็ยังไม่ได้ต่อ มีหลายอย่างเลยไม่ได้ต่อแต่ไม่สนใจหรอกเพราะว่าเขาจะบอกมาเองว่าอะไรไม่ได้ต่อบ้างโค้ดก็จะออกมาตรงนี้นะ เอาละ นี่หมายความว่าเจ้าปีศาจน้อยตัวนี้ ไม่สามารถตรวจสอบ แผงของ อินเวอร์เตอร์ตัวล่างได้แต่เจ้าปีศาจใหญ่เขาตรวจสอบได้ นี่นะ เจ้าปีศาจใหญ่เขาจะมีสวิตช์อีก2ชุดตรงนี้นะ บริเวณนี้นะเป็นสวิตช์2ชุดเขา ผู้ชมสังเกตนะ ไอ้ตัวนี้คือเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่า เป็นเบรกเกอร์ที่ว่าผู้เฒ่าทำใช้เอง รั่ว ไฟรั่วประมาณสัก1มิลลิแอมป์นี่ก็ทำงานแล้ว ได้ต่ำสุดถึง500ไมโครแอมป์ก็คือครึ่งมิลลิแอมป์เท่านั้นล่ะ เขาก็สามารถดีดได้แล้ว สองปุ่มตรงนี้นะ จะเป็นปุ่มที่ว่า ใช้ในการ test ต้องการ พลังงานมากแค่ไหน บริเวณนี้เขาจะช่วยได้นะ สองปุ่มนี้จะช่วยได้ ตัวนี้จะเป็นตัววัดกับกำลังไฟธรรมดาเท่านั้นเอง นะ โดยที่ว่าเราไม่ต้องต่อไฟไปตรงเข้าบอร์ดเลย ถ้าต่อไฟตรงเข้าบอร์ดนี่เกิดมีอะไรช็อตขึ้นมาแล้วจะเกิดความเสียหายเยอะนะมีการไหม้มีการแตกมีการ arc ได้ แต่ถ้าผ่านเจ้าตัวนี้จะไม่มีการไหม้การ arc การแตกเลย สายที่ออกมาตรงนี้ก็สามารถช็อตได้นะ แต่บอร์ดนี้ไม่ใช่บอร์ดของผู้เฒ่า ผู้เฒ่าไม่ช็อตนะ ไม่ช็อตให้ดูนะ เพราะเหตุที่ว่า ถ้าเกิดเราช็อตแล้วมีการ spark ของไฟเนี่ยมันจะเกิด transient transient ที่เกิด จะทำให้ เจ้า switching ตัวนี้มีโอกาสพังได้ง่าย และ เจ้า IC controller เนี่ยก็พังได้ง่ายนะ ถ้า transient เกิดบริเวณนี้นะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ผู้เฒ่าไม่ลองให้ นี้ก็มีแค่นี้แหละ หมายความว่า เราสามารถทดสอบได้ทั้งบอร์ดบนและบอร์ดล่าง พวก IC พวกบอร์ดของ IC Inverter นะ ถ้าบอร์ดล่าง เราใช้ตัวใหญ่ทดสอบ ถ้า บอร์ดบนเราใช้ตัวเล็กทดสอบได้เลย และไม่ใช่แค่บอร์ดแค่นี้นะ เป็นบอร์ดของแอร์ บอร์ดของพัดลม บอร์ดของตู้เย็น ทดสอบได้หมดเลย เอาละ เดี๋ยวผู้เฒ่าจะข้ามตรงนี้ไปแล้วนะ หมายความว่าตอนนี้รู้แล้ว ตัวเล็กทดสอบไม่ได้ แต่ตัวใหญ่ทดสอบได้ ก็พอละ เอาละปิดไฟนะ เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้คลิปนี้ผู้เฒ่าขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป EP หน้าครับ ผู้เฒ่าขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ที่รูปนิ้วมือใต้คลิป และรูปกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าในการทำคลิป ท่านผู้ชมช่วยให้ผู้เฒ่าผ่านโปรได้อัพคลิปได้มากกว่าวันละ1คลิป ส่วนท่านผู้ชมที่มีความประสงค์ให้การสนับสนุนผู้เฒ่า ในการจัดหาอุปกรณ์มาทำคลิป ได้ที่ QR ริมขวาล่างครับ สวัสดีครับ